ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาเจอช่องพี่โบ๊ทระหว่างทางค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ พี่โบ๊ทดีใจมากเลยมาเจอที่งานนี้ตื่นเต้นเลยขอสัมภาษณ์พี่โบ๊ทหน่อยเนาะก็อันนี้ก็คือเดินทางมาจาก มางานนี้เลยออกกรุงเทพเลยใช่ไหมคะ
กรุงเทพใช่ครับผมครับผม
แล้วความเป็นมาที่แบบพี่โบ๊ทเริ่มทำช่องอะค่ะ
ครับผม
ทำไมถึงมาทำช่องท่องเที่ยวหรือว่าขับรถก่อนแล้วค่อยท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
อ๋อคือผมชอบเดินทางอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่แล้วเสร็จแล้วก็ แล้วก็ชอบขี่มอไซค์
อ๋อ
มันก็เลยมา merge ด้วยกันซึ่งไม่ถนัดที่จะขับรถเท่าไหร่เพราะว่ามันง่วง
อ๋อ อ๋อ มอไซค์แบบลมปะทะหน้าดีเลยใช่ไหมอืมค่ะ
ใช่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 ครับผมใช่ครับ
ทำช่องมานานแล้วยังคะ
ช่องก็2 ปีช่องใช่แต่ว่าเดินทางเนี่ยเดินมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือแล้ว
2 ปี อ๋อเป็นคนชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วอ๋อค่ะ
ใช่ครับผมครับ
ได้ข่าวว่าแบบชอบเข้าป่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเป็นสาย
ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้เข้าลึกแบบโอ้เดินขนาดนั้นใช่ผมก็จะมีอยู่ป่าบ้างแล้วก็แต่ว่าไม่ได้แบบแบกเป้เดินเพราะบางทีเราต้องถ่ายเถยอะไรมัน
<laughs> ถ่ายเองคนเดียวอะไรคนเดียวเลยนี่
ใช่ใช่ครับผมครับ ตัดด้วย
ฮะ
<laughs> ใช่ถ่ายเองตัดเองด้วย
<laughs> เห็นว่ามีไป collab กับช่องน้องปาล์มด้วยตอนนั้นไปเที่ยว
ครับใช่ปาล์มอาลองใช่เชียงใหม่เชียงใหม่
อ่า ค่ะใครไปเชียงใหม่ก็ต้องไปหาน้องปาล์ม
ก็ ใช่ใช่เพราะว่าเขาขี่มอไซค์แบบสไตล์แบบผมมาสีเขียวทหารทหารอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ ค่ะค่ะ
ใช่ใช่คราวนั้นไปก็ไปยืม
อ๋อ
มอไซค์เขา
ก็เลยไป collab กันเลยสนุกไหมคะที่เชียงใหม่ที่เชียงใหม่
ก็สนุกดีนะมันเป็นช่วงอากาศดีอะครับใช่หนาวก็เพลินๆดีครับผม
อ๋อ ก็เคยไปครั้งหนึ่งยังเที่ยวไม่ครบเลยเอ้ยเท่าไหร่สองครั้งครั้งหนึ่ง <laughs> ใช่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 เดี๋ยวไก่จะไปอีกช่วงปลายปีน่าจะหนาวหนาว
เออ เชียงใหม่ที่เที่ยวเยอะครับ ใช่ครับ อ่าแล้วก็ต้องแลกกับคนเยอะนะถ้าอากาศดีคนก็จะเยอะครับ
<laughs> ใช่ ไปกางเต็นท์อะไรเงี้ยปกติชอบกางเต็นท์ใช่ไหมคะพี่โบ๊ทกางเต็นท์หรือว่า
ครับ ชอบกางเต็นท์ก็จริงๆผมก็อยู่ได้หมดนะคือก่อนหน้านี้ผมเคยขี่เจ้าคนเนี้ยเดินทางรอบประเทศไทย
อ๋อ โอ้ไปมันต้องประเทศไทยแล้วเหรอคะ
แต่ผม ครับผมก็จะนอนนอนวัดนอนโรงเรียนแต่ไปกับเพื่อน2 คนนะครับอันนั้นแล้วก็80 วัน
โอ้ยาวเลย
80 วันใช่ใช่
แต่ว่าแบบเป็นขนาดขับมอเตอร์ไซค์ขาวไปเลยอะพี่เขายังขาวเลยผิวยังดีอยู่เลยอะ
<laughs> โอ้
ใช้ครีมอะไรคะไม่ใช่
<laughs>
<laughs> อ๋อโอเคเขา
ครับ ก็ผมกิน กินสองมื้อ
อ๋อรักษาสุขภาพ
ผมกินเที่ยงแล้วก็หกแล้วก็พยายามจะเลี่ยงพวกอาหารที่เป็นมันนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ก็มีกินนะของทอดเนี่ยเขาชอบชอบก็ชอบอยู่แต่ว่าก็พยายามจะกินน้อยหน่อย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ออกกำลัง
ค่ะ
ก็พยายามจะใส่ไว้ตอนเช้าออกกำลังตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
Fit and firm ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ collab ครั้งถัดไปอะค่ะพี่อยากไป
ครับ
collab กับใครคะ
ก็อยากไป collab กับแก๊งพี่เลครับที่มีพุตตาเลพุตตาเลเลยเพราะว่า
เป็นแนวเหมือนแนวเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ผมอยากนั่งคุยนั่งอะไรกับพวกพี่ๆเขาครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวให้พี่พาดูรถนิดนึงแล้วกันค่ะที่คันนี้ที่ออกทริปทั่วประเทศไทยมาแล้วนี่
ได้ครับ ใช่แต่ว่าตอนนั้นที่ออกทริปทั่วประเทศไทยผมยังไม่ได้ทำสีเขียว
อ๋อ
นี่ผมเพิ่งมาพ่นใหม่ทำเองครับ
อันนี้ไม่ทำ อ๋อนี่
เป็นพรีเซนเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่าพี่ยามาฮ่า
แรกสุดเลยยามาฮ่าให้รถผมมาเดินทางรอบประเทศไทยเมื่อ
อ่า ผมดูคลิปหลายๆพี่ที่รีวิวรถตัวเองก็จะมียามาฮ่าสปาร์ครุ่นนั้นรุ่นนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
8-9 ปีที่แล้ว อ่าใช่ใช่ครับผมใช่
อืม แต่หลังๆเขาไม่
มันแล้วแต่ว่าจังหวะเขาอยากจะโปรโมทรถเล็กรถใหญ่อะไรเงี้ยครับมันขึ้นอยู่กับเขาคือเราขี่รถเล็กอยู่แล้วมันจังหวะเขาพอดีเขาก็
อ๋อ หมายถึงว่าเขายกให้ไปเลย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ให้เราไป อ๋อ เล่มก็เป็นของเราเลยเหรอ
ใช่ครับ
ก็ดี
รถที่บ้านที่มีเยอะนั่นคือไม่ใช่ของผมเลยเขาให้
เขาไม่เคยซื้อรถเลยเขามีแค่ฟีโน่อะพี่นะ
ฟีโน่คันเดียว
ใช่แล้วก็เขียนหนังสือได้ไทอัมมา
ฟีโน่คันเดียว
พี่โบ๊ทช่วยแนะนำรถหน่อยค่ะว่าไปทำอะไรมาบ้างคะคันนี้ DIY
คันนี้ก็ทำสีคือก่อนหน้านี้ที่ผมใช้เดินทางรอบประเทศใช่มันจะเป็นสีทั่วไปอะครับเป็นสีชมพูชมพูดำที่มาจากโรงงาน
สีเข้ากับธรรมชาติ
ผมก็มาทำสีเขียวพ่นเอง
นี่มีป้ายตรงนี้ด้วยสติกเกอร์ระหว่างทางนะคะทุกคนไม่ใช่ระหว่างทางนะ
ระวางทาง ใช่ครับ
น้องคนหนึ่งขอติ๊กเกอร์พี่เขาโอ้โหมาโชว์ใหญ่เลย
ระหว่าง <laughs>
ครับ
อันนี้ก็อุปกรณ์
แหลกอันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ เป็นคล้ายๆพวกรถส่งผ้าครับ เป็นแหลกใช่
อืม
เอาไว้ใส่ของ
ใช่ครับผมแล้วก็พอมีนี่ปุ๊บก็ต้องมีขาตั้งแบบนี้ด้วยไม่งั้นมันจะล้ม
ขาตั้งแก๊สใช่ไหมฮะ คล้ายๆแก๊สนะพี่นะ
ใช่ใช่ครับผม
อันนี้ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมัน บางทีเราไปถึงที่หมายแล้วมันหมดพอดีเราก็เติมก็จะทำไม่ต้องเปิดเบาะละทีนี้ก็
เนี่ยบอลพาเที่ยวเลย
ไม่ต้องเปิดเบาะละผมก็ทำไอ้นี่ คือเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องรื้อไอ้นี่ออก รื้อนี่ออกแล้วก็เปิดเบาะรื้อออกเปิดเบาะแล้วก็มันเหนื่อยเว้ยจะทำไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยไปถามร้านเบาะเขาก็บอกว่าเจาะได้
เจาะได้
ก็เลย
แต่ก็ยังนั่งได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้ครับเพิ่งจะนั่งช่วงนี้ครับ ใช่ส่วนนี้ก็จะเป็นเตียงครับแล้วก็มัด เตียงอันนี้ก็เป็นน้ำไว้ใช้
อุปกรณ์ครบครัน
แต่ก่อนทุกอย่างดูสีดูอะไรก็จะเป็นแนวแบบ
อาบน้ำ ใช่ใช่จะไม่มีหวานแหววเลย
จะเป็นแนวแบบของพี่นะแบบวินเทจหน่อยนะพี่นะ
ครับผม ใช่ครับผมจะชอบสีเขียวสีดำน้ำตาลอะไรเงี้ยก็จะคุมโทนครับ
อืม
ส่วนข้างหน้าก็จะช่วย balance รถให้รถไม่
อืม
แหงนเพราะมันต้อง
ถ้าที่คิดเป็นกิโลนี่วิ่งมาทั่วอย่างฮะคันนี้
คันนี้มันใช้เดินทางถ้าไม่ได้เดินทางมันขี่แค่ปากซอยบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่มันก็เดินทางทำคลิปเที่ยวด้วย
ใช่ครับ มันดีอย่างตรงที่เราสามารถปล่อยมือเราทำอะไรต่อมีอะไร
อ๋อมันไม่มีคัด
ง่ายกว่ารถใหญ่ใช่รถมีคลัตช์มันยาก มันทำงานยาก
และที่มาของชื่อช่องระหว่างทางค่ะพี่โบ๊ทตั้งมาจากอะไร
ครับ มันจริงๆมันก็ล้อมาจากระหว่างทางนั่นแหละแต่ว่าละวางเนี่ยผมอยากจะให้แบบละวางแล้วก็ออกไปเดินทางบางทีเรามีภาระหน้าที่อะไรที่เราจะต้องทำอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อ๋อให้ดูแบบ อืม ค่ะ
วางไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ปลดปล่อยไปคลายเครียด
ใช่ใช่แล้วก็ออกไปเดินทางใช่ทางในแนวทางของเราอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
ประมาณนี้
ที่มาของชื่อ <laughs> วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โบ๊ทมากๆนะคะที่ให้
ครับผม
Five Club Channel มาสัมภาษณ์ในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมไป follow ทั้งเพจแล้วก็ YouTube
ครับผมใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ TikTok มีไหมคะ TikTok
มีครับผมมี Facebook ด้วย
Facebook
Facebook IG
อ๋อทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม
YouTube ใช่แต่หลักๆจะไปอยู่ที่ YouTube เพราะว่ามันเป็นคลิปยาวครับ
อ๋อค่ะ
โอเคครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ